สวัสดีครับผมบังซาครับผม
นี
สวัสดี่ครับบังซาครับ
44 Factory นะครับตอนนี้
เป็นเจ้าของ 44 Factory ครับ
แล้วตอนนี้ก็แต่ง Tanklab ด้วย
ใช่
นะครับหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เขาดังแล้วคิวไม่ค่อยมีแล้ว
โอ้ ก็เกิดมาเพราะท่านเนี่ย
โอ้โหไปเลยพี่อ่ะวันนี้พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่พาผมไปชิบหายสายที่นี่เสียหายอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างพี่ทำอะไรบ้างตอนนี้สำหรับ Tanklab
Tanklab ตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็คือโช้คอัพ
ครับ
ในราคาถูกมากเลย
ชุดเริ่มต้นเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ให้อยู่10ชุดแต่เต็มแล้ว
ครับ
18,900 ถ้าราคาเต็มก็กะว่าจะให้อยู่ที่
ครับ
20,000 ต้น
ครับ
4ต้นพร้อมสปริง4อันเลยคือของเก่าถอดกลับได้เลย
ครับ
ติดตั้งใน1ชั่วโมงเท่านั้นรับประกัน feeling ใส่แล้วไม่พอใจถอดคืนได้
ขออีก10ชุดได้ไหมสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้
เอางั้นเลยเหรอครับจัดไปครับให้อีก10ชุด กับใช่บอกว่ามาดูจากคลิปนี้ก็ซื้อได้ราคานี้เลย
18,900 บาท ใช่เอาคลิปนี้มายืนยันนะคลิปนี้มายืนยันให้แค่10ชุดเท่านั้น
ครับ ปรับได้ข้างหน้า24ระดับ
ครับ
ข้างหลัง25ระดับ
ครับ
รับประกันว่าทุกกิ๊กมีความหมายหมดไม่ใช่ว่าปรับแล้วไม่รู้สึกอะไร
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีสปริงให้ด้วย4ต้นนะครับแล้วก็
ครับ feeling ดีกว่าของเดิมยังไงพี่
แน่นอนก็คือของเดิมเนี่ยข้างหลังมันจะยุบไวรถมันจะดูโยงๆเราก็สามารถคนอยากจะแบบในชีวิตประจำวันเนี่ยเราออกแบบในการปรับไว้ด้านบนด้วยคือสามารถล้วงมือเข้าไปในซุ้มล้อปรับได้เลย
ครับ
เราก็เลยดีไซน์ไว้ด้านบนใต้ซุ้มล้อคือปรับได้เลย
ครับ
เนี่ยจุดเด่นเลยแล้วก็แต่ว่าไม่มีใครปรับทุกวันหรอกได้ feeling ที่ดีก็ถูกไหมครับแต่มันก็ทำให้เราทำ setup ได้ง่ายจูนได้ง่ายครับ
อันนี้คือชุดราคาเริ่มต้นและชุดที่แพงที่สุดอะพี่
แพงที่สุดก็อยู่ประมาณ 65,000 ครับ
65,000 ที่มีซับแทง
ก็อย่างที่คุณแฮมใส่อยู่ครับนะครับอย่างที่รถผมใส่อยู่นะครับท่
ครับ ท่อด้วย
อคู่ก็ design by Tanklab ก็แต่ผลิตโดย
ครับ
JTC Titanium แต่ว่ารถคุณแชมป์ก็ใส่รถผมก็ใส่
ครับ
นะครับเสียง นุ่มอัตราเร่งดีกว่าเดิม
ครับ
แน่นอน และอีกหน่อยเดี๋ยวจะมีคันเร่งไฟฟ้าด้วยติดตั้งด้วย
โอ้โหเฟี้ยว
นะครับเอาให้ครบไปเลยชุดแต่งที่แท้ง G63 หรือ Marcity ในบ้านเราเนี่ยมาจากผู้ผลิตเดียวกันหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นตำหนิหรือว่าข้อผิดพลาดเนี่ยที่เขามีมาเนี่ยเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่เราอ่ะพยายามจะประกอบรถของเราให้เป็นรถแท้ในแบบเรามากที่สุด
เหมือนกันหมด ครับ
คือให้คนมองแวบแรกเนี่ยปุ๊บ
เนี่ย
ให้เขามอง ในภาพรวมว่าเฮ้ยรถอะไรวะ ทำไมมันเนียนจังไม่อยากให้เหมือนรถแบบที่ประกอบแบบ
องค์ประกอบไม่ได้
ครบประกอบไม่ได้
วันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าใครที่มีแท้ง300อยู่แล้วสำรวจเลยนะ
จุดนี้ครับ
จุดนี้เอานิ้วแหย่ได้
ใช่จะมียางหรืออะไรมาปิดไม่รู้ แต่ของเราเราทำการ
จับ fitment ใหม่หมด
fitment ใหม่ นะครับ มองเนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ยถ้าเกิดชิดเดี๋ยวมันเวลารถขยโยกก็โดนเป็นสีเป็นรอยไม่มีทางครับเพราะว่าเราเว้นไว้อยู่ประมาณ2มิลครับ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องใส่ยางไม่มียางคิ้วเลยแม้แต่ชิ้นเดียว นะครับดูให้ดีๆไม่มีเลยครับซ้ายขวาชิดหมด fitment